เมื่ออาจุมม่าพาเอวาหนีเที่ยวกลางคืน1วัน แต่เปิดทริปมาก็เซอร์ไพรส์หนักมาก เราใส่ชุดนอนเลยนะ เพราะเอวาดันใส่ชุดนอนไปเที่ยวจริงๆ แบบนี้จะรอดไหมเนี่ย มาดูกันนะคะว่าทริปนี้จะแสบจะซนขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย แต่ก่อนดูฝากอุดหนุนครีมเนวา by เอวาและเป็นกำลังใจให้เอวาด้วยนะคะ I love you big much.
ทุกคนคะวันนี้ เอวาบอกเขาว่าเอวาอยากหนีเที่ยวมาก เขาก็เลยจัดให้ค่ะ ไปพาเอวาออกมาก่อน อุ้ยมืดมาก มืดเกินอ่ะ มืดมาก เอา มาทุกคน
เราใส่ชุดนอนเลยนะ เราอยู่ในชุดนอนเลยนะ
ไป แต่งบนรถ
ฮะแต่งบนรถอะไรไม่มีชุด
ไป เดี๋ยวไปหาซื้อเอา
โอเคตอนนี้คือแม่หลับไปแล้ว อากงอาม่าหลับ ทุกคนหลับไปแล้วหวังว่าเขาจะไม่รู้
ใช่เราต้องเดินระวังนิดนึง บันไดสูงมาก
มันสวยมากเลยแล้วดูสภาพหนูคือแบบชุดนอนของจริง
ออกมาได้แล้วทุกคน ตอนนี้เอวาอยู่กับเขาแล้ว
มาได้แล้ว ได้รองเท้าแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวตัวนี้ต้องเข้าไปเอากระเป๋าสะพายแป๊บนึง
อ๋อโอเค วันเอวาลืมของนะ ไม่รู้ว่าจะโดนจับได้หรือเปล่า
โอเค รองเท้าแตะไปด้วยโอเค ได้กระเป๋าแล้วอันนี้สำคัญมากกระเป๋าสวยมาก ไปเร็ว โอเคไปเร็ว
ไปเร็ว
มืดมาก หวังว่ายามจะไม่บอกใครนะ
ใช่ หน้าสดเอวาใสมากอะทุกคน
อันนี้หน้าสดจริงนะคะทุกคนเพราะจะเตรียมตัวนอนจริงๆก็ถ้าอยากหน้าสดแบบนี้ครีมเนวาไปเอวานะคะแต่รีบขึ้นรถก่อน รีบขึ้นรถ
ถึงแล้วทุกคน
ถึงแล้ ว แล้วหนูอยู่ในชุดนอนคืออะไร อันนี้ชั้น1,000หนูมาที่ไหนคะเนี่ย
ถึงพัทยาแล้ว
ถึงพัทยาแล้วทุก
ใช่ อยู่รันเวย์มาร์เก็ตทุกคนมันจะมีเครื่องบินด้วยเดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้าให้เอวากันดีกว่า
ไปดูนะคะว่ามีชุดไหม ไปได้ค่ะไป สวัสดีค่ะ โอ้ยชุดเพียบเลย
ต้องหาชุดให้เอวาแล้วทุกคน
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เราใส่ชุดนอนจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นหนูอยากเอาเลือกชุดที่พี่น้ำหนึ่งเลือกให้เลยเพราะว่าวันนี้พี่น้ำหนึ่งพาเที่ยวอยากเป็นแบบเป็น
อุ๊ย
follower ให้พี่น้ำหนึ่งเป็น leader เลยอยากให้หนูใส่อะไรได้หมดเลย
เป็นแบบทะเลทะเลไหม แบบนี้เอวาชอบไหม
ทะเลทะเลอู้สวย อันนี้ดู
อ่า
เดี๋ยวเดินดูก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็น่ารักค่ะช้าง
สวยอยู่นะ
ให้พี่น้ำหนึ่งเลือกให้ อุ้ย อุ้ยอันนี้เท่นะ
เฮ้ยแบบมีแบบเรื่องแสงด้วย
มีใส่กางเกงไหมตอนนี้ไม่ อยากได้กางเกงด้วย
กางเกงเหรอเดี๋ยวนะหาก่อน วันไปดูนู้นกัน
อุ้ย นี่ไงได้แล้ว
เอวา เราคนละอันนู้น
ใส่ยังไงอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โอ้พี่น้ำหนึ่งใส่อันนี้
แต่มันจะเป็น โอ้โห
ไปดูตรงนั้นไหมคะร้านนี้ก็น่ารักดีแต่ว่าสไตล์ชุดเป็นเหมือนกันเลยเนาะสไตล์ชุดจะเป็นแบบ
ได้ไปเลยปะ ใช่เป็นแบบโมฮีเมียน
โบฮีเมียนหมดเลยอ่ะอุ้ยนี่ไงอันนี้ครบเลย
ใช่แต่ว่าอันนี้
มีกางเกงแต่มันก็ไม่ต่างจากชุดหนูเท่าไหร่
มันไอ้นี่ไปหน่อยอ่ะมันผู้ชายไปหน่อย
ผู้ชายไปหน่อย หรือว่าอันเนี้ยได้อันนี้ไหม
เราต้องหาแบบเอวาปกติแบบเซ็กซี่เห็นในไอจีเซ็กซี่มากช่วงนี้
ไม่มีมันไม่ได้เซ็กซี่มันมีแค่นั้นเฉยๆคืออย่างที่บอกตอนเนี้ยหุ่นมันสวยไงอย่างที่หนึ่งรู้ก่อนหน้านี้มันอ้วนกว่านี้แล้วตอ่นนี้หุ่นแบบ
ใช ออกกำลังกาย
ใช่ผอมแล้วก็แบบอยากโชว์หุ่นบ้างอะไรบ้าง ก็อันนี้ก็ได้นะหนูว่า
แต่กระโปรงบางกระโปรงบางไปหน่อยอ่ะ
เนาะ ใช่ ไม่มีเขาไม่มีเซฟให้อะสิ
นั่นน่ะดิกางเกงขาสั้นไหม
ใช่มีขาสั้นไหมแล้วก็ใส่กับเสื้อยืดอันนั้นก็ได้ที่เรืองแสงอ่ะ
เออ
อันนั้นเท่นะหนูว่า นี่ไงเขามีกางเกงนี่ไง
เอวาสีลุงน่ารักมาก
อันนี้น่ารักเลย
ใช่มีสองอันเลย
เดี๋ยวหนูเอาใส่คู่กับหนูปะล่ะเอาไหมโอเคอุ้ยได้ชุดเฉย
เออเอามา เออ
ได้เลยเอาตรงนี้นะคะก็สู่เอวากับพี่น้ำหนึ่งจะเปลี่ยนชุดอันนี้คือเขาใส่สวยมาแล้วเราใส่ชุดนอนมาเพราะเราหนีออกจากบ้านนะคะก็เราจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีไหมคะ
ใช่ น่ารัก เออว่าแล้วเอวาต้องชอบชุดนี้แน่ๆ
โอ้ย ตอนแรกเราเดินไม่คิดว่าจะมีนะเพราะว่าหนูอยากได้อันที่แบบไม่สายเดี่ยวแบบเล็กมาก600ใช่ไหมคะ โอเคเรียบร้อยค่ะ
น่ารักมากทุกคน
น่ารักมากจนมันเป็นสายรุ้งนะคะแล้วก็แบบเป็นแบบเหมือ่นสายไหมเลยอ่ะ
ใช ใช่ เย้
ขอบคุณค่ะ
ได้ชุดแล้ว
ได้ค่ะ
หรือดูพวกอ c เซสซอรี่ด้วยไหมเอวาใส่ทีเดียวเลย
เอ้ย
สร้อยอะไรเงี้ย
เอ้ยแว่นตากันแดดด้วยอ่ะ
handmade
อู้ handmade อุ้ยน่ารักอ่ะก็หนูอยากได้อะไรที่แบบเอาไว้ใส่ตรงเท้า
น่ารักมา ก ชอบอันนี้เหมือนกันเลย
ถ้าใส่รองเท้าส้นยาวนะ เหรอคะอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ นี่น้ำหนึ่งอันนี้น่ารัก
อ่าใช่อันนี้น่ารักเกิ
เรามองเหมือนกันเป๊ะคือเอวากับพี่น้ำหนึ่งสไตล์เหมือนกันมากๆคือชอบเลยสีพาสเทลสีชมพูสีฟ้าอุ้ยน่ารักอ่ะหอยเป็นธีมให้เข้ากับที่เรามาพัทยาวันนี้นะคะ
เอ้ ย น้องหอย
มาทะเล อันไหนคือใส่ของตรงเท้าเหรอคะอันไหนคือตรงเท้าเหรอ
เท้าจะเป็นอันนี้ อ๋อมีกิ่งกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกระดิ่งกี่ลูก
นี่มาน่ารักนะเป็นดอกไม้
อุ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้เป็นดอกเหมือนดอกเดซี่นะคะทุกคน
จริง อ่า
อุ้ยอันนี้สวยพี่น้ำหนึ่งนี่ก็สวยนะ
จริงอันนี้แบบสีน่ารักมากเลยอ่ะ
นี่แนวนี้สีชมพู
อ๋อ
จิวเวลรี่มันจะไม่เหมือนกัน
อ่า
อุ้ยอันนี้ก็สวยอ่ะ
ใช่
โอ้ย happy นี่ค่ะสีม่วงอันนี้ก็สวย
จริงไอ้สีม่วงน่ารักมากใช่
เนี่ยสีม่วงน่ารักใช่
ต้องหาเข้ากับชุดเราด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ชุดเรามันดู
ชุดเราใส่ลุงมากอ่ะ
ใช่
อยากได้แบบอันเล็กๆหน่อยพอเยอะแล้วอุปกรณ์เยอะมากอุ้ยอันนี้ก็น่ารั
เนาะอันนี้น่ารักไอ้วะไหม
ก เอออันนี้น่ารักอ่ะ
เอานะเอานี้กัน
อันนี้เก็บไว้ติดเล่น
กระต่ายดีกว่า
เพราะหนูชอบติดกิฟมากแฟนคลับทุกคนจะรู้ว่าเอวาติดกิฟตลอดอุ้ย
กำไรแบบสีน่ารักมากอะทุกคน
ตุ้มหูแบบทะเลจริงๆนะคะเหมาะกับการมาทะเลมาก
เออใช่ใช่ แต่มันจะดูเยอะไปไหม
ๆใช่มันดูเยอะนะ
น่ากลัวมันดูเยอะอะเออหรือแค่นี้
หนูว่าแค่นี้ก็โอเคแล้ว
ได้
5 เส้นแถมหนึ่ง
อ๋อ
อ๋ออันนี้ได้ไหมคะ
ชอบไหน
ได้ค่ะได้
โอ้ได้หมดเลยเหรอ
ได้หมดเลยมันรวมทั้งแถวอะรวม 100
อุ้ยสุดยอดอ่ะอันนี้
อันนี้สวย
สวยสวยสวยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อันนี้เปลี่ยนห้องน้ำ
ได้ค่ะ
ได้มาแล้วทุกคน
ได้มาแล้วนะคะได้ทั้งชุดแล้วแล้วก็ได้คลิปด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าพอเราเปลี่ยนชุดออกมาแล้วจะเป็นยังไง
ใช่ ออกมาเป็นไง
แต่เราเลือกทุกอย่างที่เราชอบนะหนูว่ามันน่าจะดีนะ
ใช่ ทำไมมันกลายเป็นเหมือนกันอีกแล้วอะไอวา
เราเลือกใช่ เอาจริงๆป่ะหนูเพิ่งรู้คือก็พอรู้แหละว่าพี่น้ำหนึ่งกับหนูว่าเหมือนกันหลายอย่างมากแบบไม่ชอบแต่งตัวโป๊ชอบของแบบหวานๆชอบเจ้าหญิงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ชอบเจ้าหญิง
ตอนนี้นะคะเราก็จะเปลี่ยนชุดแล้ว
ออกมาแล้วทุกคน
โอ้โห ทุกคนแม่ต้องหมุนก่อนปะเย้ เฮ้ยเราน่ารักมากเลยอะ
ทุกคนตอนนี้เอวาบอกเอวาหิวมาก
ใช่ค่ะเรามาหาอะไรกินกัน
มาหาอะไรกินกัน เอวาชอบกินอะไร
ชอบกินอะไรหรอ
น้ำผลไม้
โอ้ อาหารทะเลเยอะมาก
ใหญ่มาก
อุ้ยอะไรอ่ะ
มันคือ
มันคืออะไรเหรอคะอันนี้
lobster
อุ้ย
มี lobster ด้วย
Oh my god
อุ้ย จระเข้เหรอ
real crocodiles อุ้ยเขาอ้าปากด้วยอ่ะดูดิ
อุ้ยมันอ้าปากเองอ่ะทุกคน
ดูนะดูนะ ลองกินอันนี้ไหมคะ
ลองกินดูเหรอ
How big is S? อ๋อนี่คือ S เหรอเนี่ย
อันนี้ S ใหญ่มากเลยอ่ะ
Yes, just one small, that's okay.
โอเค
ว้าว
เหมือนบาร์บีคิวเลยเนาะ
มีน้ำอะไรบ้างนะ
เออ
ไปเดินดูไหมคะ
ไปเดินดูก่อนไหม
เดี๋ยวมาเอา I will come and get it, okay? เออไม่เอาวันนี้ เคยลองแล้ว
เอวา
No เอาน้ำอะไรดีอ่ะเอาแบบ
เอาแบบปั่นไหมสวยสวย
banana บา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  banana นี่เอาน้ำอะไรดี
น่าจะสับปะรดก็ได้
น้ำกล้วยทำยังไงเหรอคะมีอะไรบ้างเหรอคะในกล้วย เอากล้วยโอริโอก็ได้เห็นอยู่ไง
กล้วยโอริโอ
โอ้ยเอาบ้า
ไม่เคยกินเลยอ่ะ
เอากล้วยโอริโอสองหรือว่าน่าจะอร่อย กล้วยโอริโอ
น้ำสับปะรดของเรา
โอเคระหว่างที่เราไปดูอย่างอื่นต่อ มีปลาแบบ sea urchin เลยนะคะ อุนิ
แมงป่องไหมวะ
เนี่ยหนูจะกินจริงเหรอไม่เอาอ่ะ
เกียว
โอ้มีเกี๊ยวซ่าข้าวมันไก่
เฮ้ยเราอยู่ใกล้เครื่องบินมากอ่ะ
ใช่ทุกคนดูดิฝั่งนู้นมีเครื่องบินด้วยนะคะ มันเลยเรียกว่ารันเวย์ไงเพราะเป็นเหมือนทางวิ่งโอ้ยเลนแซ่บอยากกินยำมาม่ามาม่ายำมาม่าโอ้โหเพลง
อย่ามาม่าเหรอ
เราคิดว่าหนูคิดว่าจะต้องเดินกลับแล้วเนาะมันน่าจะหมดแล้วแหละ
นั่นน่ะดิตรงนี้ไม่น่าใช่แล้ววะ
ใช่ไป เราต้องไปเอาของที่เราสั่งด้วยนะคะ
ใช่
ตอนนี้เดินแบบนี่ไง
เราลืมไปแล้ว
ทั้งหมดเท่าไหร่เหรอคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ อร่อยไหมแม่หนูบอกแล้ว
อร่อยนะ ใช่
เราเดี๋ยวต้องหาที่นั่งด้วยนะคะเรานั่งตรงไหน
นั่นดิแต่นั่งตรงนี้เงียบดีนะไอ้วาเฮ้ยน้ำยำไอ้วาน้ำยำ
ได้ค่ะปกติแม่ไม่ให้กินนะคะแต่วันนี้แม่ออกไปบ้านออกจากบ้านกินเลยที่อยากจะกินนะคะ
เอาปกติกินไม่ได้เหรอไอ้วา
ใช่แม่ไม่ชอบให้กินอาหารแบบสำเร็จรูปไม่ให้กินของทอดอะไรแบบนี้
แต่เอวาชอบกินไก่ทอดมาก
ไก่ทอดคือชีวิตมีวันที่แย่ไก่ทอดคือแบบอารมณ์ดีแล้ว
จระเข้มาแล้ว
จริงๆหนูเคยกิน
เคยกินตอนเด็กๆ
ตอนไปพัทยาที่ตลาดสามภาคค่ะเคยกินเหมือนกัน
เนื้อมันใจคล้ายไก่เนาะ
ใช่แต่มันเหนียวกว่าลองชิม อู้มันเหมือนไก่เลยอ่ะ
มีเขาทำน่ากินมาก
ไม่เหมือนอู้น่ากินมาก ไม่เหมือนจระเข้เลยทุกคน เหมือนไก่
เหมือนไก่มากอ่ะเหมือนไก่ย่าง
อร่อย นุ่มมาก
จริง
นุ่มแบบ
ไม่นึกว่าเป็นจระเข้เลยอ่ะ
ไก่ย่างเลยทุกคนอร่อยมากไม่ต้องเสี่ยงฮอร์โมนด้วยไม่เหมือนกินไก่ไม่ต้องกลัวฮอร์โมน
ใช่ไก่ย่างเลย ใช่ กินจระเข้แทนเลย
<laughs> ต้นแฟนคลับทุกคน นี่ <laughs> ให้กินด้วยกัน
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ใช่
เป็นเนื้อจระเข้ที่อร่อยที่สุดที่เคยกินนุ่มมากและเมนูนี้เรียกว่าเมนูแอบแม่กินนะคะ <laughs> คือมาม่าคือจริงๆอะเอวาเคยอยู่ราชินีบนมาก่อนเป็นโรงเรียนหญิงล้วน
อ่า
แล้วหน้าโรงเรียนจะมีขายแบบผัดมาม่า
อืม
เขาจำได้ว่าชอบมากแต่ปัญหาคือ
น่ากินอ่ะ
หนูไม่กินผัก
จริงเหรอ นิดเดียวก็ไม่กินเลยใช่ไหมวะ
ใช่ค่ะแต่เวลาหนูกินได้นี่
อ่ะงั้นก็กินกุ้ง
ขอให้อร่อยสิ เปรี้ยวหวาน เผ็ด รสชาติมันดีมากอ่ะ
อร่อยอ่ะ
แซ่บแบบเผ็ดมาก
แซ่บแบบเผ็ดจริง
เผ็ดค่ะรุ่นแต่ว่าแซ่บมากเลยอ่ะ
เอวากินแต่เส้นอ่ะทุกคน
นี่กินแต่กุ้งหนูกินแต่เส้น
เผ็ดอ่ะ
เอาร้องไห้ทำไม เผ็ดจนน้ำตาไหล
คิดถึงทัศ
ไม่ถึงเลยอ่ะ ไม่ถึงว่าไม่น่ามากับเอวาเลย
มันเผ็ดมากเฉยๆทุกคน
ว้าวบาร์บีคิวความสุขของเราคือเคยคิดแต่เล่นๆว่าแบบถ้าวันหนึ่งเราตายไปอ่ะก็กินไม่ได้แล้วอะดิเขาก็เป็นผีที่ดูคนกินว่ามันจะทรมานแค่ไหนที่แบบกูเห็นคนกินไก่ทอดเราได้แค่มองอย่างเงี้ยแล้วก็ยืนอยู่ข้างๆ
เขาไม่เคยกินอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
ชอบกินอะไรแบบเนี้ย
มาลองบาร์บีคิวดีกว่าทุกคนเอวาสั่งมาม่าแต่เส้นอ่ะ มีทะเลมาด้วย
มีอะไรไหม
โอ้ย อร่อยอ่ะทุกคน
กินมาม่า
ว่าแล้ว เอวาหิวจริง
เพราะตอนนี้ทุกคนอิ่มแล้ว happy แล้วหลังจากนี้เราก็ต้องไปเดินเล่นชายหาดสไตล์ผู้หญิงสวยอย่างพวกเรานะคะ โอ้เผ็ดมาก
กัน
ตอนนี้เราถึงทะเลแล้วค่ะ
มาถึงทะเลแล้วทุกคน
เอา
ไปดูทะเลกัน
จริงๆหนูไม่ควรใส่รองเท้านี้นะเนี่ยควรใส่รองเท้าแตะต้องใส่รองเท้าอะไรไปทะเลเนี่ย รองเท้าทะเลกี่โมงแต่ก็ดีทรายไม่เข้าเท้า เขาบอกว่าเวลาที่แบบรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยให้มาที่ทะเลเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคลื่นทะเลจะบอกว่าสู้สู้
ใช่
โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยอะ ฟินนะ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า ค่ำคืนเหน็บหนาว ไม่ว่าจะรู้สึกยังไงก็สามารถมาทะเลได้นะจริงๆแล้วอะเพราะมันเป็นที่ที่แบบ ก็มันคือธรรมชาติหนูรู้สึกว่าท้ายที่สุดแล้วมนุษย์เราทุกคนน่ะ ก็ต้อง <laughs> มนุษย์เราทุกคนน่ะก็ต้องกลับไปสู่ธรรมชาติเนาะเพราะเราเกิดมากับธรรมชาติวันนึงเราก็ต้องกลับไปสู่พื้นดินแบบ กันได้แค่นี้ก็รู้สึกดีจริงๆเนาะ นั่งดูเฉยๆก็ฟินแล้วนะก็มีความสุขนั่งดู
นั่งดูทะเล
หนูชอบเสียงคลื่นทะเลมากเลยพี่หนึ่งเป็นไหม
ชอบ
เสียงคลื่นทะเลมันเป็นอะไรที่แบบ ให้มันผ่อนคลายจังเลยเนาะไม่รู้ทำไมแต่แบบ มันรู้สึกดีอ่ะ
มันฮิวเนาะ
ใช่ บอกว่ามีรถเรือตกหมึกด้วยค่ะ เขาบอกว่าไฟสีเขียวเอาไว้ล่อหมึก ว้าว อ๋อ
อะไรคะ อะไรเหรอ
เจ๊ อยากทำอันนี้ เคยทำละครเวทีใช่ไหมคะพี่น้ำหนึ่งแล้วละครเวทีอ่ะมันมีซีนหนึ่งที่หนูต้องใช้ไฟแช็กจุด แล้วหนูจุดไม่ได้ แล้วมันต้องอยู่เบียวแล้วก็อยู่อย่างนั้นน่ะจุดไม่ได้เลยอยากทำมานานแล้วเล่นไฟเย็นตรงชายหาด
ใช่เอวาบอกเขาว่าเอวาอยากเล่นมาก
ใช่อยากไม่เคยเล่นเลยนะคะหรือเคยเล่นแล้วนานมาแล้วก็ไม่รู้
แต่จริงๆมันชื่อไฟเย็นแต่ถ้าโดนประกายมันจะร้อนนะ
อ้าวจริงเหรอคะอ้าว
ใช่ต้องระวัง
แล้วไม่ถึงชื่อว่าไฟเย็นนะ
เออทำไมอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ
<laughs> มีใครรู้คำตอบไหมคะคอมเมนต์มาบอกหนูหน่อย
<laughs>
อู้
วิเยอะมาก
อุ้ยมาดูกันนะคะว่า เอวาจะจุดไฟได้ไหมโอ้ยมันจะโดนมือไหมอ่ะ
ไม่โดนเอวา
หนูเคยโดนลวกอ่ะ
จริงเหรอ
กลัว มีใครเป็นแบบหนูไหมไม่กล้าจุดไฟแช็ก
เฮ้ยได้แล้วเอวา
มันไม่ติดอ่ะ โอ้ย
เฮ้ยอีกนิดเดียว
โอ้ย พี่หนึ่งทำก่อน
เฮ้ยเขาจะพยายามนะ
พี่หนึ่งทำได้พี่หนึ่งสู้ๆพี่หนึ่งสู้ๆ
มันไม่ยากหรอกต้องได้อึ๊บ เฮ้ยทำไมไม่ติดอ่ะ
ไม่ มันไม่ติด มันไม่ติดหนูบอกแล้ว
ไฟเนี่ย อ้าว
อย่าลืมกดติดตามช่องอาจุมมานันนี่และฉันพวยว่านะคะ เราทุ่มเทเพื่อแฟนคลับทุกคนจริงๆ
ร้อนจริงๆ
มันไม่ได้ อะ หนูบอกว่าไม่ได้มันเสีย
ตากล้องแบบ ตากล้องอยากจุดให้มาก
เจ๊เทงต้องช่วยแล้วค่ะ ว้า
ทำไมไม่ติดวะ เฮ้ยไม่ติดจริงด้วย
ใช่ไหมมันเสียหนูว่าจริงๆไม่ต้องนานขนาดนี้อ่ะ โอ้ยเสียใจอ่ะเป็นอะไรที่อยากทำด้วยอ่ะ
เพราะอะไรวะ
ทุกคนโอ้ยจุดไฟเย็นเลยเป็นอย่างเดียวที่หนูอยากทำมากที่สุดตอน
เฮ้ยได้ เอวาถือเลย ฮะจุดได้เหรอ
ได้เล่นแล้วอยากทำอันนี้มานานแล้วว้าว
ได้ แล้ว
เราวาดรูปได้ไหมอะคะ
ได้
A V A
ทุกคนสวยมาก
อุ้ยสนุกอ่ะ โอ้มันจะ
สวยอ่ะ
อ้าวหมดแล้ว
ว้าวได้เลยวะ เย
ว้าว
้
ว้าว
มาขอพรกันดีกว่า
ขอพรกัน ขอให้ปี 2025 เป็นปีที่เอวาเติบโตแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ขอให้ หมดแล้ว แล้วก็ขอให้คนที่หนูรักกลับมา
ขอไม่ทัน โอ๊ย
ใครคนนั้นสักคนหนึ่งให้กลับมาในชีวิตหนูอีกครั้งหนึ่ง ขอแค่นี้แหละ
สาธุ
สาธุ ว้าว้
หมดแล ว
เฮ้ยสรุป work mission complete แล้วหนูยังไม่ได้ขอพรเลยหนูต้องขอพรก่อนขอพี่ต้องวนก่อน
ใช่ โอ้
พี่หนึ่งขอพรสิ
ใช่
เราขอพรในใจ
ขอพรในใจไม่มีใครรู้ <laughs> หนูมีให้ขอพรเยอะเลยค่ะ
ใช่ค่ะขอได้ทั้งคืนค่ะวันนี้อยากได้ทั้งไม่จะเป็นเรื่องความรักการงานสุขภาพครอบครัวสัตว์เลี้ยงได้ครบเลย เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเรา เรามีหลายแท่ง บรรยากาศดีมากนะคะ อุ้ย อุ้ย
น้ำทะเลเริ่มสูง
น้ำเริ่มสูง อย่าเพิ่งขึ้นมานะคะ คุณทะเล ตอนที่พี่น้ำหนึ่งอกหักก็มาที่ทะเลไหม ตอน 15 16 หรอ
ใช่ ต้องมา ทะเลนะ
ใช่ทะเลดีสุดแล้วนะจริงๆทำไมมันถึงดีก็ไม่รู้เนาะ
ทะเล
เย้เรียบร้อยแล้วนะคะกับคลิปพี่น้ำหนึ่งพาเอวาเที่ยว1 วันเย้
สนุกมาก
อาจุมมานามี X SUNFLOWAVA นะคะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้คอมเมนต์มาบอกนะคะว่าอยากดูเอวาหรือว่าเอวา X อาจุมมานามีทำอะไรกันต่อนะคะและอย่าลืมกดติดตามช่องอาจุมมานามีด้วยนะคะวันนี้อุตส่าห์พาหนูมาเที่ยวน่ารักมากๆแล้วก็ขอบคุณโอป้าแท็กซี่ด้วยที่อนุญาตให้มาด้วยนะคะแล้วก็จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอยากเห็นเอวาทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกนะหวังว่าคลิปนี้จะสนุกแล้วก็เหมือนได้พักผ่อนแล้วก็ได้มาเที่ยวกับพวกเราด้วยนะคะ I love you big much บ๊ายบาย
ช่วงเอวาแชร์ทอมปิ๊งปิ๊งปิ๊ง เรื่องใหญ่ที่สุดในวันนี้ พอถึงพรุ่งนี้ก็เป็นเรื่องเล็กแล้ว I love you big much แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ